ช่วงหน้าหนาว มีใครจำปลาพวกนี้ได้บ้าง นี่ ไม่ใช่ตัวน้อยๆนะ ตัวบักเอฟเลย ปลาตัวน้อยๆที่เป็นเหยื่อปลาใหญ่ เหยื่อปลา นี่ เหยื่อปลาที่เอาไปตกปลาอยู่ร้านน้ำแข็ง นี่คือเหยื่อ อันนี้คือเหยื่อนะ มันเหลือ ฝรั่งก็จะเอาทิ้ง ฝรั่งก็จะเอาทิ้ง คนไทยก็จะเสียดาย คนไทยก็จะเสียดาย เนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย ถุงหนึ่งเยอะอยู่เด้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาจัดการกับปลาเหล่านี้ ว่าเราจะทำอะไรกินดี ต้องติดตามตอนต่อไป ช่วงหน้าหนาว มีใครจำได้ไหม นี่ ปลา <laughs> ปลาน้อยๆพวกเนี้ยที่เขาเอาไปเฮ็ดเป็นเหยื่อตกปลาบนลานน้ำแข็ง ปกติเนี่ยคือถ้าเหลือก็คือทิ้งไว้บนลานน้ำแข็งอะ เอาไว้แต่ให้พวกนกพวกหยังมากินอีหยังประมาณเนี่ย แต่ว่าคนไทยเสียดาย <laughs> คนไทยเสียดาย นกยังตัวน้อยๆนะ ตัวใหญ่มาก ฮู้ว่าจะไปเฮ็ดหยังกิน ปลาพวกนี้หมกก็ได้นะ หมกใส่ผักชีลาวอะ ผักชีบ้านเฮาอะ หมกใส่ใบหอม หมกใส่หัวหอมอีหยังเสีย แซ่บ ตัวมันใหญ่นะ เขาไปเฮ็ดเป็นเหยื่อตกปลาลานน้ำแข็ง เราก็เก็บสะสมไว้ ถึงคราวที่เราจะต้องนำมาใช้ ฮอดเวลาสิเอามาเฮ็ดอาหาร มื้อนี้ก็คือช่วงนี้ผักหลาย ผักเยอะ ผักเยอะมาก กินบ่หวาดบ่ไหว กินทุกมื้อ กินทุกคาบ ทั้งนึ่ง ทั้งลวก ทั้งซุอย่าง วันนี้ก็จะมานึ่งผักกาดกวางตุ้งเหมือนเดิม ตัดมาใหม่ๆเลย นี่เลย ใส่ปลานี่แหละ มาเบิ่งมันสิออกมาแบบใด ถอดเกล็ดออกแล้วมันจะเหลือหลายบ่ มันจะตัวใหญ่บ่ <laughs> ต้องติดตามไปเบิ่งกัน ตันตัน นึ่งปลา ดูยังไงมันถึงจะเป็นนึ่งปลา นี่ เหลืออยู่กระติ๊ดหนึ่ง แกะหนังถอดเกล็ดเรียบร้อย ก็เหลืออยู่กระติ๊ดหนึ่ง นึ่งปลา ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นปลาขาว ปลาขาวขี้ก้าง ปลาขาวตัวน้อยๆน่ะ ประมาณเนี้ย โอเคอยู่นะ นำเสนอ ผักกาดแบบอ่อนๆ ยอดอ่อนๆเลยประมาณเนี้ย ช่วงนี้ก็คือเน้นมังสวิรัติ <laughs> เพราะว่าผักเยอะมาก ผักแบบยิ่งตัดแฮ่งเด็ดแฮ่งออกดีประมาณนี้เลยอะ สุดยอดมากเลย นำเสนอ นำเสนอ ตัวแทนหมู่บ้าน มากินนึ่งปลานำกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูกันหน้าตาเป็นยังไง นึ่งปลา <laughs> นึ่งปลา นึ่งปลาที่ฝรั่งเขาเอาทิ้ง แต่คนไทยต้องแบบเก็บเล็กผสมน้อย ประหยัดได้อีกเยอะเลย เป็นเมนูที่เฮาบ่ค่อยได้กิน เพราะว่าอยู่นี่ส่วนมากจะบ่ค่อยได้กินอาหารไทย ก็คือกินอาหารฝรั่งตามเขาเลย แบบง่ายๆ ประมาณนี้เลย ก็เลยบ่ค่อยได้กินเมนูที่เป็นเมนูไทย ก็คืออันใดพอจะเอามาเฮ็ดเป็นอาหารไทยได้ ก็คือแบบไม่เคยพลาดประมาณนั้น เดี๋ยวเบิ่งหน้าตากัน